โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Chill Group วันนี้เรามาเล่นเกม Five Nights at Maggie's กันนะครับผมมา ตอนนี้ผมเล่นมาจนถึงคืนสามแล้วนะ คืนหนึ่งกับคืนสองเนี่ย มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผม ผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูคืนที่สามก่อนนะครับผมมา เริ่มกันเลย มาแล้ว เกมนี้เราก็ต้องไวหน่อยนึงครับ มูดคอไม่ฟัง รำคาญ เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรนะครับ นี่ฮะ เป็นไง แป๊บเดียวมาหาละ ส่องไปงี้สักพักฮะ เฮ้ย มาหาเลย มาหาเลย หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มาไปแล้ว ไปแล้ว อุ๊ย เฮ้ ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม
ไม่ได้แดกผมหรอก
อืม ต้องฟังเสียงท่อด้วยนะครับผม เช็ค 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 ยังอยู่ ยังอยู่ อืม ไอ้หนู ไอ้หนู หุย คิดว่าจะดูแล้วนะนั่นน่ะเว้ย รอด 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 ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เกมนี้เราต้อง ใช้ความเร็วนะครับผม ถ้าเราช้าเนี่ย เราจะโดนงับหัวนะครับ ยังยังยัง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตรงท่อนี่ไม่ค่อยมาแล้วนะ มาแต่ตรงประตู อ่า นี่ไง พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลย แมวมา แมวมา แกมาเหรอฮะ ชิต ตายไหมวะ เปิดไฟไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วทุกคน ไฟฉายผมโดนเชิดไปแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยทุกคนผมโดนเชิดไฟฉายชิบหายแล้วเล่นยากแน่นอนเนี่ยทีเนี้ย ผมโดนเชิดไฟฉาย คือตอนนี้นะทุกคนผมต้องเน้นฟังเสียงอย่างเดียวละ แล้วก็เช็คท่อได้อย่างเดียวด้วย ต้องฟังเสียงจากประตูเอา โอ้ ใกล้จะเช้าแล้วใกล้จะเช้าแล้ว หัวใจผมมันเต้นตึกตักตึกตักจนจะมาจาก
พี่จ๋าไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะเช้าเอ
พี่จ๋า แล้ว เมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะเช้าฮัลโหล
้ย
ท่อมา
เย้ เช้าแล้วครับทุกคนเช้าแล้ว
มี secret นะครับ มิถุนายน วันที่สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด
Galaxy เอ ศูนย์ หก เอ หนึ่ง หก ห้า จี ใช้แล้วปลอดภัย เพราะมีโหมดป้อง
โอเคครับ สำหรับคืนที่สามผมก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าอยากดูต่อเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผ่านคืนที่สี่ ห้า หกไปได้นะครับ โอเคผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย